Smoke weed every day.
ไปเรื่องกันเนี่ย
จีฟอสมึงดูกูไว้ นะ
ไอ้เหี้ย
มึง
ไอ้
มึงเอามึงเอาเพชรก่อนไหมไอ้เหี้ย
ได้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 
ไอ้เหี้ยไม่สนใจอะซุ่มกันเลย
ไม่รู้ กดกดกดให้ยับอ่ะเอาดิมีกี่โลยัดให้หมด
ไอ้เหี้ยมันจะบอกเลยอะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูดิในนั้นด้วยในในเจ็ดสิบอะ
กินแล้ว ในเจ็ดสิบอะ ไอ้ในนี่ด้วยเออ
ทดสอบพรสวรรค์
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
เฮ้ยเรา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 จิ๊บจิ๊บไปกันเราเราเริ่มเราเริ่มนี้กันอ่ะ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 
จะบอกว่า
ไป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 มึงไปชักเช้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยว่ามีสักขีพยานมาดูมันกันเต็มเลยอะ
ไอตีมตีมแตกนะไม่เป็นไรนะเราเราคุยกันได้อยู่
นี่มึงเฮียนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปิดไลฟ์ก่อนกูปิดไลฟ์ก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีแต่คนดูสักขีพยานมันเต็มเลยอะ
เอามามามาเอามาบึงเอามาบึงเอามาบึง
ไอ้เหี้ยสักขีพยานเต็มเลยอะ
เอามาบึงเอามาบึงแล้วกูไม่รีรออะไรทั้งนั้นนะกูกดเลย
นั่นอีกอ่ะ
What the fuck was that?
โอ้ยม่วงม่วงม่วงข้ามข้ามข้ามโอ้โหไอ้เหี้ยน่าเกลียดอะไรสัตว์
โอ้ยเลย
Nope.
ได้สายโยกับเล
เอ้ย
ได้สายโยกับเลเซอร์ว่ะ
ก้าวไปไปไปอีกสักสิบโลไปเราเรามีเยอะ
เรามีเยอะเรามีเยอะ
แล้วทองมาก็ดู
เฮ้ย
ดูมึงมามึงมา
เฮ้ย เฮ้ย
มึงมา
เฮ้ย
มึงมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงมา
ต้องข้ามแล้วต้องข้ามแล้วเอ้ย
ไอ้เหี้ย นี่ไงไอ้สัตว์กูบอกแล้ว กูบอกแล้วกูได้ ไอ้เหี้ยแถมหน่อยแถมหน่อยถูกกูขอ ถูกกูขอ ได้ไหม ไอ้เหี้ย
ได้แล้วไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ออกออกแบบพี่ออนเลย
ไอ้ได้เหมือนกูเป้เลยอะ สักขีพยานนี่แม่งดูกันเต็มเลยอะ
เหลือสี่สิบเก้าโลเหลือ
ไอ้เรื่องตรงมือตาตรงมือ
ดาบเพชรดาบดาบ
ดาบไป
ตา
ดาบเพชร
ดาบไปดาบดาบต้องมาแล้วจริงๆ ใช่ไหมดาบต้องมาแล้ว
กูแม่ง
ดาบ
กูไป ไอ้นั่นอายากาก่อนเนี่ยกู
หรืองานนี้ดาบต้องมาแล้วด้วย
เอาเฮียยังไม่ได้ปลด
เอา แล้วกูไอ้คุ้มไอ้เหี้ย
ไปข้าม
โอ้โหขยะมึงมาทำไมอ่ะ
ข้าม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 เลย
เฮ้ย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 ใจเย็นพ่อหนุ่มเอาไปเล่นไปนะ เออมันลึกจริงอะไรจริงอ่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มนะ
ไม่ได้เลย
เราพอเราพอเอาเราเราเราพอก่อนเราพอก่อนได้ได้ได้ ไอ้ไอ้เอาเอาสู้ตู้นี้สักสักสักสิบโลไปไปไป
ดูดู ไม่ได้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 
ติวติวไปเออ เออ
Nope.
เดี๋ยวไอ้สัตว์
ใจว่า
สุ่มไม่ถึงสามสิบนาทีไอ้เหี้ย
อะไร